กลับมาอยู่กับ Tom Rider Channel กันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เป็นตอนพิเศษนะครับ ที่ผมจะพาทุกคนไปดูกลวิธีการโกงของพวกเพจรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับ ที่มีกันอยู่เกลื่อนณปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับก็จะอาจจะมีเหยื่อที่เป็นสมาชิกของ Touring Club Thailand ด้วยนะครับ วันนี้เราจะไปคุยกับ มิจฉาชีพเหล่านี้กันนะครับ โดยการแฝงตัวไปติดต่อขอซื้อรถมือสองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะมีวิธีการโกงอย่างไร และผมจะเปิดโปงในส่วนใดบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย
เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ กับเพจที่เป็นเพจหลอกลวงนะครับ ผมใช้โปรไฟล์ผู้หญิงนะครับ คุยเมื่อวานนะครับ ก่อนถ่ายคลิปนะครับ นี่เป็นเพจแรกนะครับ โดยใช้การคุยด้วยผู้หญิงนะครับ สอบถามราคาไปกับเพจนี้นะครับ ชื่อเพจอะไรก็เห็นกันอยู่นะครับ ซึ่งเขาลงประกาศ Forza สามห้าศูนย์ ในราคาที่ถูกเว่อร์เอาไว้นะครับ ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะคุยนะครับ ผมได้สืบข้อมูลมาแล้วนะครับ Forza สามห้าศูนย์ คันนี้นะครับ มีการลงวางขายในเคยลงวางขายอยู่ในขายดี แล้วก็ ในเพจ Forza ด้วยกันนะครับ ซึ่ง ราคาที่ลงไว้ สามหมื่นเก้าพัน บาท ผมก็เลยสอบถามไปว่ายังมีอยู่ไหมนะครับ จากเพจด้วยการใช้โปรไฟล์ผู้หญิงนะครับนี่สภาพรถนะ ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ทักไปสักพักหนึ่งนะครับ เขายังไม่ตอบนะครับ ก็เลยสอบถามไปอีกด้วยความที่เราเองต้องการรถมากๆนะครับ character ของที่ผมคุยนี่คือผู้หญิงใสซื่อนะครับ ที่จะ ซื้อรถให้แฟนนะครับ หารถคันใหญ่ให้แฟนหารถตัวเองคันเล็กนะครับ เขาก็บอกเลยว่าขายไปแล้วนะครับ บอกไว้เลยว่ามิจฉาชีพรายนี้นะครับ เขาสังเกตจากโปรไฟล์ของเรานะครับ ว่าโปรไฟล์เราเป็นโปรไฟล์จริงหรือเปล่า ถ้าเป็นโปรไฟล์จริงเขาจะ คุยเปิดตัวไปเลย แต่ถ้าเป็นโปรไฟล์ ปลอม ซึ่ง โปรไฟล์ตัวนี้เป็นโปรไฟล์ปลอมที่ผมปลอมขึ้นมาแล้วก็ไม่มีข้อมูลมากมายนะครับ เขาเลยระมัดระวังในการคุยมากนะครับ ผมก็เลยสอบถามไปหลายคันนะครับ ว่ามีคันอื่นไหมนะครับ เขาบอกว่าขายไปหมดแล้วนะครับ หลาย คันหลายๆคันที่อยู่หน้าเพจนะครับ เหลืออยู่คันนี้นะครับ เป็น ADV หนึ่งห้าศูนย์ ปี สองพันสิบเก้า ขายราคาถูกนะ อืม เนี่ยตามภาพคันนี้เลยนะครับ อืม อ่า ซึ่งจริงๆแล้วเป็นภาพจากในอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่เขาลงขายกันตามปกติเอาไว้นะครับ มาวางขายอีกทีนึงเพื่อหลอกราคาหลอกเหยื่อนะครับ ขายในราคา สองหมื่นแปดพัน นะครับ รวมส่งนะ แล้วก็เราเองก็สอบถามไปเรื่องเอกสารการชำระช่องทางต่างๆนะครับ มันก็บอกว่าพร้อมโอนปิดขายได้เลยนะครับ แจ้งชื่อติดต่อขอบัตรประชาชน ซึ่งถ้าเราไปส่งให้เนี่ยเรียบร้อยนะครับ บัตรประชาชนจะถูกใช้งานนะ สภาพรถ นะ ผมก็สอบถามว่าชำระก่อนเหรอคะหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็ดูบอกว่าเออ พยายามจะให้เราชำระนะครับสนใจปิดเลยครับ เราก็บอกสนใจค่ะพร้อมปิดนะ เขาก็พร้อมปิดเราลดให้อีก หนึ่งพัน บาทนะครับคิดให้เหลือ สองหมื่นเจ็ดพัน เนาะผมบอกว่า สองหมื่นหกพัน เพื่อจะต่อรองนะครับต่อรองไปอีกนะครับเพราะว่าอ้างว่าเงินเดือนยังไม่ออกนะครับ สองหมื่นหกพัน ถ้าลดได้ก็ลดนะครับ ปรากฏว่าโอเคด้วยนะ นี่นะครับ สังเกตไว้เลยนะครับว่าพฤติกรรมของมิจฉาชีพนะครับจะลดง่ายลดเวอร์นะครับแล้วก็จะต้องการเอาเงินอย่างเดียวแล้วก็ไม่ต้องการจะพบนะครับ เราก็สอบถามไปนะถ้าโอนตอนนี้จะส่งตอนไหนนะครับทางเราจะโอนเป็นชื่อลูกค้าไปเลยนะครับ นี่สิ่งสำคัญคือเขาจะขอบัตรประชาชนเห็นไหม สิ่งที่เขาต้องการคือบัตรประชาชนเราเพื่อที่จะเอาไปเปิดบัญชีนะครับ เราก็สอบถามไปว่าอยู่ร้านอยู่ที่ตั้งร้านอยู่ตรงไหนนะครับกาญจนบุรีนะครับเราก็ออกอุบายว่า มีเพื่อนอยู่ที่กาญจนบุรีพอดีเลยนะ ดูว่าจะว่ายังไงนะครับ จะให้เพื่อนไปรับหน้าร้านแทนนะครับ บอกมาเลยนะว่าไม่มีหน้าร้านนะครับเป็นโกดังอย่างเดียวนะครับจริงๆโกดังก็เข้าไปดูรถได้นะบอกไว้ก่อน ขายส่งอย่างเดียวด้วยนะ อาจจะไวนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเร่งเวลาเพราะการคุยมันเยอะนะครับเน้นอ่านเอาแล้วกันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมพูดให้ฟังด้วยนะครับ ผมก็สอบถามว่ายังมีรุ่นอื่นอีกไหมนะครับ เพื่อที่จะหาให้ แฟนนะครับแฟนประมาณว่าแฟนอยากได้บิ๊กไบค์นะ เราเองก็อยากได้รถสายพานขับไปจ่ายตลาด ไม่มีจริงครับดูท่าทางพฤติกรรมของเขาค่อนข้างระมัดระวังตัวนะครับเขาจะไม่ขายรถในเพจนะครับในวันนี้นะเดี๋ยวจะมีตอนต่อไปนะครับ ช่วงหลังจากนี้จะเป็นการคุยในอีกวันหนึ่งนะครับเดี๋ยวติดตามไปดูไปเรื่อยๆนะครับ ตกลงรับคันนี้นะครับ ทางร้านก็จะส่ง มาให้ดูแค่คันเดียว เราก็เลยไม่มีตัวเลือกนะครับว่าจะเลือกคันอื่น ผมก็พยายามจะประหลาะนะครับเพื่อที่จะให้ส่งข้อมูลมาเพราะว่าในเพจเขาลง หกห้าศูนย์ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ ไว้ด้วยนะ ซึ่งราคาถูกมาก รถเพิ่งหลุดมาคันเดียวเราก็ไม่รู้ว่าหลุดมาจากไหนนะ หลุดมาจากในเว็บเพจขายของหรือเปล่าแล้วเอารูปเขามาลง นะ มีการบอกว่าไม่ง้อด้วยนะครับไม่สนใจผ่านได้นะครับ ค่อนข้างระมัดระวังตัวนะครับอันนี้ เราเองก็หารถจ่ายตลาดเนาะ นี่มาเลยนะครับบอกว่าชำระผ่านบัญชีนายทุนเท่านั้นนะครับ สักพักหนึ่งนะครับเขาจะส่งบัญชีมาให้ เราก็ไม่รู้นะครับว่านายทุนคืออะไรเราก็แกล้งงงแกล้งโง่ไปก่อน สิ่งที่เขาทำกลับมานะครับส่งกลับมาคือบัญชีธนาคารนะครับ เป็นของผู้หญิงนะครับ อ้างว่าเป็นนายทุนก็คือบัญชีม้านั่นเองนะครับ ซึ่งผมเดาว่าบัญชีนี้นะครับเป็นบัญชีที่ได้มาจากการที่มีคนสนใจรถแล้วส่งข้อมูลไปให้เขาก็เลยเอามาเป็นข้อมูลตัวนี้ไปเปิดบัญชีเป็นบัญชีม้านะครับ อ่า อันตรายมากนะให้โอนแล้วก็เนี่ยแจ้งหลักฐานมาด้วยนะครับ รบกวนส่งบัตรให้ด้วยนะครับเขายืนยันมาเลยว่าให้เราส่งบัตรประชาชนไปให้ด้วย ซึ่งสุดท้ายแล้วบัตรก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะ อืม เราก็ออกอุบายว่าเดี๋ยวจะรอเลิกงานนะครับแล้วผมก็ตัดการคุยนี้ไปนะครับ โดยไม่ติดต่อกลับไปอีกนะครับแล้ววันต่อมาเขาก็ไม่ติดต่อกลับมานะครับ บัตรประชาชนนายทุนที่เขาส่งมาไม่เซ็นเซอร์เลขด้วยนะครับซึ่งผิดปกติมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวันต่อมาที่เราคุยกันต่อนะครับ วันต่อมานะครับคุยกับเพจเดิมนะครับผมใช้โปรไฟล์เป็นตัวเองตัวตนนะครับผู้ชายนะครับคุยและ อ่า จากจำได้ใช่ไหมครับว่า หน้าเพจ Forza ไม่มีนะครับ เมื่อวานไม่มีขายไปแล้ว วันนี้กลับมีนะครับ คันเดียวกันเลยนะครับรูปเดียวกันเลยแล้วบอกผมว่ามีรถซึ่ง อย่างที่บอกไปว่าเขาสังเกตจากโปรไฟล์ของคนที่เข้าไปคุยนะครับว่าถ้าเป็นโปรไฟล์จริงเขาจะหลอกนะครับ แต่ถ้าเป็นโปรไฟล์ปลอมเขาจะมาระมัดระวังตัวและคิดว่าอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่มาล่อซื้อนะครับ บอกราคามาเรียบร้อยนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาท รวมส่งนะ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันไม่มีจริงหรอกครับราคานี้ ไม่ว่าคุณจะไปซื้อที่ไหนไม่มีขายหรอกครับ Forza สามห้าศูนย์ ราคา สามหมื่นเก้าพัน เป็นไปไม่ได้นะครับรถประมูลรถหลุดจำนำรถอะไรก็ตามนะครับหลักแสนนะครับ รถประมูลอย่างมากเป็น Forza รุ่นเก่าก็เฉียดแสนแล้วครับ เขาก็บอกราคามาเสร็จสรรพเลยนะครับ สามหมื่นเก้าพัน นะแล้วเราก็ต่อรองไปเหมือนเดิมนะครับ สามหมื่นห้าพัน นะครับถ้วนๆนะครับถ้าเกิดว่าเขาใจเขาก็ไหวนะครับซึ่งปกติแล้วบอกไว้เลยว่ามันใจอยู่แล้ว เพราะว่าราคามันจะได้ สามหมื่น สองหมื่น หรือหมื่นเดียวมันก็เอา นะครับพวกนี้ ผมก็สอบถามไปนะครับว่ามีหน้าร้านหรือเปล่านะ รอดูเลย ถามไปยาวเหยียดเลยนะครับรอบนี้เพื่อที่จะให้เขาตอบ จนจบนะครับ อตอบกลับมาแล้วนะครับ เมื่อวานก็บอกว่าอยู่กาญจนบุรีนะครับวันนี้ก็บอกอยู่กาญจนบุรีอันนี้ตรงกับเมื่อวานนะครับ อ่า ผมก็บอกว่าพอดีมีน้องอยู่กาญจนบุรีนะครับ เผื่อไปจะจะไปรับเองได้ เราก็รอดูนะว่าเขาจะตอบไปยังไงนะ ถ้าเราไปรับเองที่ร้านได้ไหม ซึ่งเมื่อวานถ้าเป็นมิจฉาชีพนะครับ บอกไว้เลยว่าหลักการของเขา เขาจะไม่ให้ไปรับเองนะครับ คุยตะล่อมเราเพื่อไม่ให้ไปรับเอง หรือจะบอกว่ายังไงก็ไม่ให้ไปรับเองไม่ได้นะครับ ระหว่างนี้ผมก็ต่อรองราคาไปด้วยนะ เห็นไหม ทางร้านบอกว่าขายส่งอย่างเดียวนะ ไม่สามารถไปรับเองได้เนื่องจากว่าหน้าร้านเป็นโกดัง เห็นไหม บอกเป็นโกดังอีกแล้ว จริงๆโกดังก็ไปรับได้นะ เขาจะเป็นลักษณะเหมือนการอ้างว่าประมูลมานะครับ แล้วก็รถมาได้มาอยู่ที่โกดัง แล้วก็ขายถูกเป็นพิเศษ เพราะราคาประมูล ซึ่งบอกไว้เลยนะครับว่า Forza สามห้าศูนย์ ณ ลานประมูลเองก็ไม่ใช่ราคานี้นะครับ นี่ลดให้ได้แค่ สองพัน นะ ผมก็เลยตอบไปว่า สามหมื่นห้าพัน ถ้วนนะ สามหมื่นห้าพัน ถ้วน ลดราคาเป็นแสนเหลือ สามหมื่นห้าพัน นะครับ เผื่อให้เป็นค่าของแต่งนะ ดูว่าจะได้ไหม เอกสารที่ต้องใช้ ต้องใช้อะไรบ้างนะครับ เราก็ถามไป ตามความ ต้องการปกติของคนทั่วไปนะครับ ที่เขาจะซื้อรถคันหนึ่งกัน นี่คิดให้ สามหมื่นห้าพัน เห็นไหม ใจดีซะด้วย ลดราคาแสนกว่าบาทนะครับ มือสอง Forza ก็ยังอยู่หลักแสนนะครับ มาขาย สามหมื่นเก้าพัน ต่อรองเหลือ สามหมื่นห้าพัน ก็ยังลดให้นะครับ สุดๆแล้วนะ เป็นใครเจอราคานี้ก็ไม่รอช้านะครับ ผมเลยรีบขอเลขบัญชีเลย นะ นั้นก็มาอีกรอบเดิมนะครับ คือจะขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อบัตรประชาชนนะครับ ซึ่งบัตรประชาชนที่ใครๆที่ส่งไปนะ่ะ ก็จะโดนแบบเดียวกันก็คือเอาบัตรมาไปเปิดบัญชีม้านะครับ แล้วก็เอาไว้รับเงิน แล้วก็ส่งบัญชีนั้นให้กับคนอื่นๆ เวลาที่มาซื้อรถนะ อันตรายมากๆเลยนะ บอกไว้ก่อน ปกติแล้วนะครับ การซื้อรถไม่มีนายทุนหรือไม่มีพ่อค้าคนไหน ส่งบัตรประชาชนคนตัวเองให้คนอื่นเห็นเลขบัตรประชาชนนะ เป็นไปไม่ได้นะครับ นี่ ผมบอกว่าผมพร้อมโอนเลยนะครับ เพื่อจะดูล่อเพื่อจะดูว่า บัญชีที่เขาใช้นะครับตรงกันกับบัญชีเมื่อวานหรือเปล่านะครับ ซึ่ง อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าผมคุยกับเพจนี้เป็นวันที่สองนะแต่ก่อนหน้าที่จะคุยกับเพจนี้นะครับผมคุยกับเพจใหญ่มาก่อน ซึ่งเพจใหญ่มีผู้ติดตามประมาณหลักหมื่นนะครับ การสนทนาก็ใกล้เคียงกันกับวันนี้นะครับ แต่สิ่งที่เราจับโป๊ะได้นะครับก็คือ เดี๋ยวเขาจะส่งบัตรประชาชนมานะครับซึ่งผมไม่สามารถเปิดเผยได้นะ บอกไว้เลย การสนทนากันนะครับผมก็ขอเลขบัญชีเลยนะครับเพื่อที่จะ ทำการโอนให้ นะ แล้วก็บอกไว้ด้วยว่าขอส่งหน้าบัตรมาด้วยนะครับ ดูว่าเขาจะเซ็นเซอร์ตัวเลขบัตรประชาชนหรือเปล่าเนาะ บอกว่าเดี๋ยวนี้มีหลอกลวงเยอะ นะ โกโอนไปบัญชี อื่นนะตอบกลับมาแล้วได้ครับ น่าจะยุ่งนะครับเพราะว่าผมคุยเป็นช่วงเวลาเที่ยงนะครับรอบนี้ประมาณเที่ยงเที่ยง น่าจะคุยกันหลายรายเลยเพราะว่าหน้าเพจเนี่ยผมเห็น มี คนทั่วไปเนี่ยเข้ามาให้ความสนใจเยอะเลยนะครับทักสอบถามราคาอะไรต่างๆนานา กลวิธีของเขาคือจะบอกว่าให้เข้าไปคุยในแชทให้ทักแชทนะครับ ไม่มีการขายหน้าเพจเนาะ ไม่มีการติดต่อกันหน้าเพจเลยเข้ามาใครเข้ามาก็บอกให้ทักแชททักแชทอย่างเดียวเลย มีแต่ปักราคาเกินความเป็นจริงเอาไว้หน้าเพจนะครับ แล้วเขาก็ส่งมานะครับ นี่ บอกไว้เลยนะครับว่าบัตรประชาชนบัญชีเลขที่บัญชีนี้นะครับตรงกับอีกเพจหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้อีกเพจหนึ่งให้ดูนะครับท้ายคลิปนะครับเป็นคนคนเดียวกันนะครับในการรับเงิน นะ ซึ่ง ถูกใช้ในสองเพจนะครับเป็นผู้ชายรายนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นส่วนเกี่ยวข้องยังไงนะแต่ที่แน่ๆพี่โดนเป็นบัญชีม้าแน่ๆนะครับ กับการ หลอกซื้อขายนะครับ อืม โอนมาแล้วแจ้งหลักฐานมาด้วยนะครับรีบให้เราแจ้งหลักฐานส่งบัตรประชาชนไปด้วย ส่งที่อยู่ติดต่อทำเหมือนท่าทีเหมือนปกตินะครับ ผมก็เลยเปิดเผยตัวไปเลยนะครับว่าเรารู้แล้วนะครับสิ่งที่เขาทำอยู่มันผิด ครับ ผมก็เลยบอกไปเลยว่ารูปที่เขาใช้มาเป็นรถเพื่อนผมนะครับ เพราะว่ารถคันนี้นะครับเป็นหนึ่งในสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มอ่า Forza นะครับแล้วก็ เป็นรูปรถที่ขายอยู่ในเว็บไซต์อ่าขายของออนไลน์เว็บหนึ่งนะครับซึ่งไม่ได้ขายในราคานี้เลย แต่สิ่งที่เขาทำก็คือเขาเอาภาพมานะครับแล้วก็มาใช้ลงในเพจตัวเอง ตั้งราคาให้ถูกกว่าปกติแล้วก็ทำการหลอกลวงคนอื่นนะครับ เนื่องจากว่าเราเองได้คุยกับ ผู้ขายรายนี้นะครับที่ขายแฝงตัวอยู่ผมว่ามีความเชื่อมโยงกันระหว่างเพจใหญ่กับเพจเล็ก ซึ่งเดี๋ยวเพจใหญ่ผมจะเปิดให้ดูตรงท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เมื่อกี้คุยกับน้องผมนะครับที่อยู่ปอทนั่นคือ ไอ้ส่วนของเพจใหญ่อะผมใช้โปรไฟล์ผู้หญิงที่คุยเมื่อวานนะครับไปคุยกับเพจใหญ่แล้วก็บอกว่าผมได้อ่าทางน้องได้แจ้งปอทไปแล้วนะครับ พอบอกตัวตนปั๊บเท่านั้นแหละครับเนี่ย บอกว่า ไอ พี address checking เขาตกใจนะครับเขาน่าจะตกใจแล้วเขาเขารีบบล็อกเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ การหลอกล่อ ของมิจฉาชีพนะครับ นี่คือเพจใหญ่นะครับที่ผมบอกไปนะครับผมก็ได้ทำการติดต่อซื้อขายกับเพจนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับ บัญชีรับเงินที่ใช้ก็เป็นบัญชีเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ตัวเลขบัตรประชาชนส่งมาเป็นคนคนเดียวกันเดะเลยนะครับกับเมื่อกี้นะครับ หลังจากที่เราแจ้งว่าเราโอนไปแล้วนะครับกับเพจนี้นะ ผมก็บอกไปแล้วว่าโอนไปแล้วแต่ว่าไม่ได้แคปตัวสลิปเอาไว้นะครับเขาก็บอกว่าแจ้งสลิปด้วยนะครับนะยืนยันให้แจ้งสลิป เรียบร้อยบัญชีที่เขาใช้เนี่ยนะครับในเพจนี้นะเป็นบัญชีรับเงินบัญชีเดียวกับเพจเมื่อกี้เลยนะครับ ผมก็เลยบอกว่าการคุยกับเพจใหญ่เพจนี้นะครับเป็นการคุยกันสนทนากันก่อนที่จะคุยกับเพจเมื่อกี้ โดยใช้ ในเพจนี้ผมใช้โปรไฟล์ผู้หญิงคุยนะครับแล้วก็ มีการใช้บัญชีเดียวกันนะครับ เนี่ย เราก็อ้างว่าเราเองโอนไปแล้วเหมือนจะทำทีว่า อ่าโอนไปแล้วแต่ว่าไม่ได้แคปไว้อะไรนะเขาก็ส่งหัวเราะมานะครับ แล้วก็บอกว่ารายการโอนออกก็ยังมีให้ดูนะครับเพื่อจะให้เราไปไล่ไปดูรายการโอนออกเนาะ เราก็ด้วยความใส่ซื่อบริสุทธิ์นะครับนั่น มิจฉาชีพเองก็รอในส่วนของสลิปให้ส่งไปนะ อย่างที่บอกว่ามันมีความเชื่อมโยงกันหมดเพราะฉะนั้น ถ้าใครเข้ามาดูนะครับอย่าได้ส่งหลักฐาน อะไรต่างๆนานาไปให้เด็ดขาดนะครับ แล้วก็อย่าคิดว่ารถราคาถูกๆอย่างนี้มีจริงนะครับ เป็นไปไม่ได้นะ ผมก็เลยเปิดเผยตัวตนเลยนะครับ สอบถามไปเลยนะครับ อันนี้เป็นการเปิดเลยนะครับ เพื่อจะให้รู้ว่า รายนี้คือมิจฉาชีพจริงๆนะครับ เพราะสิ่งที่เขาทำถ้าไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ จะไม่มีการบล็อกหนีนะครับ ไม่มีการหลบหนีนะครับ แล้วก็ไม่มีการเอาภาพของผู้ อื่นนะครับ มาลงขายของนะครับ ด้วยกำหนดการกำหนดราคาที่ผิดปกตินะครับ ซึ่งผมว่าสิ่งนี้น่าจะเป็น น่าจะมีการจัดการ หลักๆจากเจ้าหน้าที่ในเชิงรุกนะครับ ที่จะแก้ปัญหานี้ด้วยนะครับ เพราะว่า หลายๆรายหลายๆเคสเนี่ยสุดท้ายแล้วกลายเป็นเหยื่อไปนะครับ แล้วก็ต้องไปแจ้งความดำเนินคดี แล้วก็เป็นการตามตัวที่โคตรยากพูดจริงเลย นั่นมันก็ด่ามาเลยนะครับ ด่ามาแล้วหัวเราะนะครับ ผมก็บอกกลับไปเลยนะครับ รีบบล็อกเลยนะครับ นั่นก็คือเขารีบบล็อกเราทันทีทันใดเลยนะครับ เพื่อที่จะเห็นนะครับ พอบอกว่าเราเช็ค ไอ พี address อยู่นะ
จากที่ทุกคนได้รับชมไปนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเพจหลายๆเพจมีส่วนเชื่อมโยงกันนะครับ มีบัญชีม้าเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ เป็นบัญชีเดียวกัน ใช้กลวิธีในการหลอกล่อ เหยื่อต่างๆนานาให้เข้ามาคุยนะครับ เข้ามาโอนเงินก่อนด้วยข้อเงื่อนไขต่างๆนานา แล้วก็ลดได้เป็นพิเศษนะครับ ดังนั้นนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็หวังว่าจะไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพเหล่านี้นะครับ แล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่รัฐนะครับ เข้ามาดำเนินการจัดการพวกเว็บเหล่านี้ให้หมดไปด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับ และอยากให้แชร์คลิปนี้ไปนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนที่จะตกเป็นเหยื่อหรือคนที่ไม่รู้พวกกลยุทธ์เหล่านี้ดีนักนะครับ ก็อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชม แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Tom Rider Channel ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ